สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ วันนี้เราจะมาทำเป็นคลิป Pick a card นะคะ โดยจะมีกองไพ่ให้เลือกกัน สาม กองนะคะ แล้วก็หัวข้อสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับความรักนะ ก็คนที่คุณนะคะ จะได้แต่งงานด้วย คนที่คุณจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ เขาเป็นคนแบบไหน ลักษณะนิสัยยังไง แล้วก็พลังงานความรักของเขา พลังงานของคุณนะคะ สิ่งที่คุณสองคนแสดงออกต่อกันเนาะ เป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลักษณะของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้เจอคนแบบที่มีพลังงานแบบในคลิปนี้นะ คุณก็สามารถที่จะมองหาอ่าน สามารถที่จะเก็บเขาไว้ได้นะ ก็มันมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อยอดจนไปถึงการแต่งงาน การมั่นหมายอะไรต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะมีพลังงานยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเริ่มสับไพ่ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอแบ่งเป็นทั้งหมด สามกองด้วยกันนะกองที่หนึ่งนะคะ ขอเปิดสี่ใบนะ ห้าใบค่ะ อันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูกองที่สองกัน คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วย เขามีลักษณะยังไง พลังงานของคุณสองคน เป็นยังไงคะ อีกใบหนึ่งนะคะ ดูเพิ่มเติมค่ะ อีกใบหนึ่งค่ะ ขอสับเป็นคริสตัลการ์ดเพิ่มเติมให้กับแต่ละกองนะคะโอ้ กองสองเป็นสีฟ้าหมดเลยนะ กองสามค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะ คือให้เพื่อนๆนะคะ ใช้สมาธิตรงนี้นะ เลือกแต่ละกองก่อนนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ เป็นลูกแก้วสีฟ้าใสนะ ซึ่งอาจจะตอนนี้อาจจะไม่ค่อยต่างกันกับกองสองอะเนาะ สามารถเลือกจากคริสตัลการ์ดก็ได้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนเป็นสีฟ้านะ แล้วก็กองสองนะคะ จะเป็นลูกแก้วสีใสนะ หรือเลือกจากคริสตัลการ์ดด้านหน้านี้ก็ได้นะคะ ที่เป็นสีฟ้านะ แล้วก็กองที่สามเป็นลูกแก้วสีชมพูนะคะ ถ้าใครเลือกไม่ได้สามารถเลือกจากคริสตัลการ์ดด้านหน้านี้ได้เหมือนกันนะ นี่เป็นกองหนึ่งนะคะ กองสอง แล้วก็กองสามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแต่ละกองจะมีพลังงานเป็นยังไงบ้างนะคะ ลักษณะคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะ เรามาดูกัน ขออนุญาตเริ่มจากกองที่หนึ่งก่อนนะคะ ขออนุญาตเก็บกองสองก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกองที่หนึ่งกันนะคะ มีคริสตัลการ์ดสองใบนะ สวยงามมาก โอ้ ทุกคนคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะได้ไพ่อะไรบ้างเอ่ย ตื่นเต้น ห้าดาบ สองดาบ The Lovers Page of Swords เด็กถือดาบ และสี่ถ้วย โอ้โห นี่คือพลังงานของคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วย มีโอกาสเป็นคู่ชีวิตของคุณนะ ถามว่า คุณกับเขาเนี่ยนะคะ คือต้องบอกว่ามันมีในเรื่องของการที่ไม่ลงรอยกันด้วยนะ ใน ในช่วงแรกนะ มันมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคขึ้นมาด้วย มีดาบนะคะ ขึ้นมาตั้งสามใบเนี่ย เป็นเรื่องของการเลือกก็ได้ มีทางเลือกนะคะ คือไพ่สองดาบมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ คนบางคนอาจจะมีช้อยหลายช้อยก็ได้นะคะ ไม่ว่าตัวคุณเองหรือเขาอะ มีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมา แล้วมีถ้วยยื่นมาเห็นไหม เหมือนกับว่า อ่า มีคนที่เพิกเฉยละเลยแบบไม่ใส่ใจกับบางช้อยที่ ที่เข้ามาด้วยนะ มันมีไพ่หนึ่งที่แบบสื่อถึงความรู้สึกที่ชัดเจนมากในเรื่องของความรักคือไพ่ The Lovers นะคะ จริงๆแล้วมี passion มีแรงดึงดูดที่แบบมีต่อกันค่อนข้างเยอะ บางคนแทบจะตกหลุมรักกันตั้งแต่ตอนเจอเลยอะ แต่ดูแล้วมันเหมือนมีความที่แบบอีโก้สูงไม่ลงรอยกันอะ แต่ก็มีการแอบส่องแอบดูว่า ต่างคนทำอะไรอยู่แบบเนี้ย อืม ดูแล้วแนวโน้มกองนี้ค่อนข้างจะปากแข็งทั้งสองคนเลยนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมอยู่พอสมควร แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนไม่ดีนะ แต่เขาอะค่อนข้างที่จะมีไหวพริบอะสูงนะ แล้วก็ในบางครั้งก็อาจจะไม่ได้เปิดเผยตรงไปตรงมาเท่าไหร่นักอะนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นคนฉลาดอารมณ์ประมาณนี้นะ แล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจ อ่า เป็นคนที่ต้องชั่งใจตัดสินใจอะไรบางอย่างอะค่ะ อ่า เรียกว่ามีทางเลือก มีแผนหนึ่งแผนสองให้กับตัวเองอะนะ แล้วก็มีไพ่ Page of Swords ขึ้นมา เป็นคนที่ชอบดูชอบส่อง อาจจะเป็นช่องทางโซเชียลของคุณ หรือว่าเขาเข้ามาแอบดูแบบคุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำอะนะว่าเขาแต่ละวันนี้เขาได้ได้เข้ามาดูแบบมาสนใจเรื่องราวของคุณมากน้อยแค่ไหน อาจจะต้องบอกว่าเขาก็แอบมาอยู่นะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจอะไรแล้วเนี่ย ไม่เอาเลยนะคะ คือไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำนะ ค่อนข้างที่จะมีอีโก้สูงพอสมควร แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะ ต้องบอกแบบนี้นะ ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ที่คุณจะพัฒนากันไปถึงในเรื่องของการแต่งงานได้เนี่ย มันคือเรื่องของความรัก passion ความรู้สึกชอบที่คุณมีต่อกันมากๆเลยอะ ขอเปิดเสริมให้ใบหนึ่งนะคะว่ามันคืออะไร passion นั้นนะที่พาคุณสองคนแบบไปจนถึงเป้าหมายกันได้ขนาดนั้นนะคะ ทั้งที่มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะ อู้ The Star ค่ะ คือความหวังนั่นเอง คุณสองคนมีความมุ่งหวัง ต้องบอกว่าอาจจะมีเป้าหมายเดียวกันก็ได้นะ มีความมุ่งหวัง มีสิ่งที่คาดหวัง ค่อนข้างที่จะคล้ายกัน มันเลยไปด้วยกันได้ แล้วไพ่มันเสริมกันค่อนข้างโอเคเลย มันเลยไปถึงจุดที่สามารถลั่นระฆังวิวาห์ได้นะคะ ต้องบอกแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานจาก Crystal Card กันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับใบแรกนะคือ Journey นะคะ เป็นเรื่องของการเดินทางนะ เอาเขาบอกให้ enjoy the journey let's go to the outcome แปลว่าต้องบอกเลยว่าให้ enjoy ไประหว่างทางเลย ระหว่างการเดินทางที่จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จของคุณนะคะ อย่างเช่นคุณสองคนมีเป้าหมายในเรื่องของความรักร่วมกันอย่างเงี้ย หรือคุณอะที่คุณคุณยังไม่ได้พูดคุยกับเขาใช่ไหม แล้วคุณรู้ว่าคุณมีเป้าหมายอะไรอะก็ให้คุณ enjoy ไประหว่างทางเลย แล้วก็มุ่งไปสู่ outcome ก็คือผลลัพธ์ของมันนะคะ ก็คือความสุขที่จะได้รับนะ ให้มีความสุขตั้งแต่ตอนนี้เลย ไม่ใช่ว่า เอ่อ ระหว่างทางมันมีอุปสรรคแล้วคุณก็รู้สึกว่า อืม ไม่ ไม่ enjoy ละ ต้องรอที่จะได้รับผลลัพธ์ที่แบบโอเคเท่านั้น คุณถึงจะมีความสุขได้ รอณตอนนั้นเลย ไม่ใช่แบบนั้นนะ พลังงานไพ่อะคือออกมาบอกว่าให้คุณแบบมีความสุขกับการเดินทางครั้งเนี้ยค่ะ การเดินทางในเรื่องราวของ Love Story ของคุณอะในตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะ แล้วก็มีไพ่ตัวนี้ขึ้นมานะ เป็น หินอันนี้นะคะ เป็น Crystal Card นะ แล้วก็บอกมาบอกว่าให้คุณมีการแสดงออกนะ คือ express your true self นะคะ the world needs you ต้องบอกว่าแสดงออกมาเลยความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ อ่า ก็ถ้าคุณสองคนกำลังเริ่มคุยกันอยู่ หรือคุณกำลังเจอคนที่มีลักษณะคล้ายๆกับเขาเนี่ย แสดงตัวตนของคุณออกมาได้นะ แล้วก็เป็นตัวของคุณเลย คือมันจะทำให้คุณไปสู่เป้าหมายได้แบบดีขึ้น อ่า ถูก ถูกทิศถูกทางมากขึ้นอะ ต้องบอกแบบนี้เนาะ มันเป็นพลังงานของคุณที่คุณควรจะ ใช้เพื่อ เดินทางในเส้นทางของความรักครั้งเนี้ยค่ะ โอเค ไพ่ก็ออกมาบอกประมาณนี้นะ สำหรับกองที่หนึ่งก็เป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นคลิป Pick a Card นะ ก็เดี๋ยวทางช่องนะคะ Memindmont tarot channel เนี่ยก็จะมีคลิป Pick a Card ออกมาเรื่อยๆนะ รวมถึงคลิป Random นะคะ แล้วก็คลิป Situation แล้วก็เร็วๆนี้ค่ะ เราจะมี คลิปในเรื่องของความรัก ดูดวงความรัก อาจจะเป็นรายปักษ์หรือรายเดือนนะคะ เพื่อนๆสามารถไปร่วมโหวตกันได้นะที่โพลในตรงชุมชนนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะเลือกได้ว่าอยากดูเป็นราศีหรือ รายวันนะคะ ก็ ลองไปติดตามดูนะ สำหรับวันนี้มันก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Memindmont tarot channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กองที่สองเลยนะคะทุกคน สำหรับกองที่สองนะ หรือใครที่เลือกเป็น Crystal Card อันนี้นะคะ หรือเลือกเป็นลูกแก้วสีใสอันนี้นะ ขออนุญาตเรียงไพ่นะคะ โอ้ สวยมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะได้ไพ่อะไรบ้าง Queen ถือดาบนะคะ Queen of Swords Knight of Pentacles แปดเหรียญ สามเหรียญ Queen of Wands ได้ไพ่ Queen มาถึงสองใบเลยทีเดียวเชียวนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นพลังงานของไพ่ที่ค่อนข้างมีความหนักแน่นมั่นคงพอสมควรเลย มีไพ่ห้าใบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถามว่าลักษณะของคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยจะเป็นยังไง ต้องบอกว่าเขามีความมุ่งมั่นมากๆ เพื่อนๆดูใบแปดเหรียญนะคะ มีความมุ่งมั่นสุดๆ ตั้งใจทำงานมากๆนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ มีการโฟกัส การประสบความสำเร็จนะคะ มุ่งหน้าหาเงินมากๆเลย ลักษณะนิสัยเขาคือเป็นคนที่ เขาไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคอะไรที่เข้ามาในชีวิตเขานะ มีไพ่ Queen of Swords ขึ้นมาด้วย ต้องบอกว่า โอ้ อะไรเข้ามาก็คือพร้อมลุยนะ พร้อมชนมากๆ มีไพ่สามเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ แปลว่าเป็นคนที่รักความก้าวหน้าอยู่พอสมควรเลยนะ แต่มี Queen of Wands ขึ้นมานะ ต้องบอกว่ามือหนึ่งถือดอกไม้ มือหนึ่งถือไม้เท้าเนี่ย มันเป็นลักษณะของคนที่สามารถที่จะ manage จัดการเรื่องของการงานและความรักให้มันไปด้วยกันได้นะคะ ได้เป็นอย่างดีนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่า ก็คือเราเราอ่านกันมาถึงตรงเนี้ย คือลักษณะเขาเป็นแบบนี้นะ ถามว่าคุณน่ะจะได้พัฒนาแนวโน้มความสัมพันธ์น่ะไปกันในทิศทางไหนนะ ต้องบอกว่ามันอาจจะมาจากในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ หรือมีการพูดคุยดีลงานกัน แล้วก็ได้ทำความรู้จักกันเนาะ คุณประทับใจอะไรในตัวเขาเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นในเรื่องของการที่เขาเป็นคนที่เป็นผู้นำให้กับคุณได้ มี Queen of Swords และยังมี Queen of Wands อีก หรือตัวคุณเองนั่นแหละ ที่สามารถจะประคับประคองนำพาความสัมพันธ์เนี่ยไปได้ค่ะ การขยับเลื่อนขั้นนะคะ มันปรากฏขึ้นมาอยู่แล้ว มีไพ่สามเหรียญขึ้นมา แล้วก็มันสื่อถึงการโปรโมทการเลื่อนขั้นต่างๆนะคะ มันจะค่อยๆไปทีละสเต็ปนะ ถ้าพูดถึงแบบนี้มันจะไม่ได้ฉับพลันทันด่วนนะคะ แต่เป็นอย่างเช่นคุณพูดคุยกันไปสักระยะหนึ่งแล้วมันก็จะเริ่มมีการขยับความสัมพันธ์ให้มันมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานเพิ่มเติมนะว่าแนวโน้มมันเป็นยังไง มีสถานการณ์อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนให้คุณสองคนได้แบบพัฒนาความสัมพันธ์กันไปนะคะ The Hermit นะ การศึกษา การที่มีโลกส่วนตัว แล้วก็การที่เอ่อรู้ลึกรู้จริงในเรื่องอะไรบางอย่างอ่ะ เป็นการที่ศึกษาค้นคว้าบางสิ่งบางอย่างที่เรามีความสนใจมากๆนะคะ คือต้องบอกว่าคุณสองคนอาจจะมีความที่อยากพัฒนาตัวเอง อาจจะมีการลงเรียนลงคอร์สอะไรบางอย่าง แล้วสามารถจะไปพบปะ อ่า พูดคุยหรือว่ามีการแลก connection อะไรกันอย่างนี้ก็ได้นะ The Hermit ขึ้นมาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีมุมที่เป็นแบบเหมือนมีโลกส่วนตัวสูงอะ แต่มันก็จะมีมุมที่มาเชื่อมต่อกันได้ ก็คืออาจจะสนใจในเรื่องเดียวกันนะคะ แล้วก็คือต้องบอกว่าส่วนเวลาสนใจเรื่องไหน เรื่องไหนอะ สักเรื่องนึงอะ คุณจะแบบสนใจมากๆ แล้วมันก็จะมีเรื่องให้พูดคุยกันแบบเหมือนไม่จบไม่สิ้นอะ ต้องบอกแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงานเป็น crystal card นะคะ ว่าคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะ แล้วก็ คุณกับเขาเป็นพลังงานแบบไหนนะ ในเรื่องของความรักนะ ระหว่างนี้คุณต้องเติมพลังงานอะไรให้กับตัวเองนะคะ Creativity นะคะ Use creativity to transform your pain into positivity นะ ให้คุณ transform ความเจ็บปวดนะ คือความที่คุณรู้สึกว่าท้อแท้สิ้นหวังเนี่ย ให้มันกลายเป็น positivity คือเป็นเรื่องราวบวกๆ เป็นพลังงานบวกนะ โอ้โห ถ้าใครตอนนี้ที่รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อย รู้สึกว่าตัวเองแบบผ่านความไม่สมหวังอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้ว มีความเพนเกิดขึ้น รู้สึกปวดร้าว รู้สึกว่าเออ มันเป็นจุดวีค จุดอ่อนของเราเนี่ย ให้เติมพลังงานบวกเข้าไปเลยนะคะ เปลี่ยนมันเป็นประสบการณ์ แล้วก็สิ่งที่จะพาเราไปสู่สิ่งที่ดีๆเนาะ คิดซะว่ามันเป็นบทเรียนที่สำคัญนะคะ เรามาดูเพิ่มเติมกันนะ crystal card อันนี้นะ Listening If you want to be heard learn to listen ถ้าคุณอยากได้ยินให้คุณฟังนะคะ ก็ยังไงก็ต้องบอกว่า อ่า ความสัมพันธ์น่ะ ในระหว่างที่มันดำเนินไปมันต้องมีเรื่องราวของปัญหาอุปสรรคอะไรแล้ว คุณเห็นอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีความแบบถอยเลยอะ เป็นคนที่พร้อมลุยกล้าชนมากๆ แล้วก็มีพลังงานของความแบบสู้ไม่ถอยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยคนที่จะไปกับเขาได้เนี่ยคือคนที่พร้อมที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหานะ ฉะนั้นถ้าเราเห็นปัญหาแล้วเนี่ยให้เราตั้งใจฟังตั้งใจหา ไม่ได้แบบฟังผ่านๆหรือพูดผ่านๆไปนะคะ เพื่อให้ปัญหานั้นจบลงแต่ต้องแก้ปัญหานั้นจริงๆนะ ฉะนั้นเขาเลยออกมาบอกว่าถ้าคุณอยากได้ยินน่ะ คุณต้องตั้งใจที่จะฟังนะคะ โอเคไหม โอเค สำหรับกองที่สองเป็นประมาณนี้นะ ต้องบอกว่าฝากเพื่อนๆนะคะ กด อ่า ไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวมนจะมีคลิป Pick a Card นะคะ แล้วก็ Situation Random นะ แล้วก็กำลังจะมี เอ่อ คลิปดูดวงอะค่ะ เป็นดวงความรักรายเดือนรายปักษ์นะคะ ให้ได้ติดตามกันนะ ถ้าใครสนใจสามารถที่จะกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง Memindmont tarot channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ต่อไปนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูที่กองที่สามกันนะคะ ว่าจะเป็นไพ่อะไรบ้างเอ่ย อ่า เดี๋ยวเรามาดูใครที่เลือกเป็น crystal card สองใบนี้นะคะ แล้วก็หรือเลือกเป็นลูกแก้วสีชมพูด้านบนนะ ไพ่ทั้งหมด ห้า ใบด้วยกันค่ะทุกคน สวยงามมาก เดี๋ยวมาดูกันว่ากองที่สามนะ ลักษณะของคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ ขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนนะ The High Priestess สามถ้วย หนึ่งถ้วย เก้าไม้เท้า King of Wands โอ้โห สำหรับกองที่สามนี้ต้องบอกว่าลักษณะของคุณที่จะได้แต่งงานด้วยเนี่ย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าหลงใหลนะคะ ได้ไพ่ The High Priestess ขึ้นมา แล้วก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะพอสมควรเลย อ่า มีไพ่หนึ่งถ้วยเลยนะ คือเป็นคนที่คุณถูกอกถูกใจแหละ ต้องบอกว่าเป็นสเปคก็ได้ หรือเป็นอะไรที่ เอ่อ อยู่ในอุดมคติของคุณนะ <laughs> ประมาณนั้นน่ะ เป็นนางในฝัน เป็นผู้ชายในฝัน หรือเป็นคนในฝันของคุณนะคะ ค่อนข้างตรงจริตตรง เอ่อ ความต้องการของคุณน่ะเยอะนะ มีไพ่สามถ้วยขึ้นมาด้วย มันเป็นไพ่เกี่ยวกับการ congratulation ก็ได้นะ การเฉลิมฉลอง การจัดงานวิวาห์อะไรต่างๆด้วยก็ได้นะคะ รวมถึงมันหมายถึงการปาร์ตี้ การสังสรรค์อะไรแบบนี้นะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่มีสังคม มีเพื่อนที่ค่อนข้างเยอะเนาะ นี่มีไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมาด้วย เป็นคนที่ระมัดระวังตัวพอสมควรนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ บางช่วงเขาก็เป็นคนที่มีความคิดมากนะ มีความแบบ เพราะว่าเขาเป็นคนที่อยากที่จะมีความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างสูงอะค่ะ มีไพ่ราชาถือไม้เท้าขึ้นมา แปลว่าหน้าที่การงานนี้ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคง แล้วก็เรียกว่าเติมเต็มความสุขในชีวิตได้พอสมควรนะคะ ต้องบอกเป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงานมากๆนะ ก็มีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมา แปลว่าจริงๆแล้วก็อาจจะ balance ในเรื่องของการงานได้กับความรักเนี่ยค่อนข้างจะแบ่งเป็นครึ่งๆเท่ากันก็ได้ หรือในบางคนบางท่านต้องบอกว่าเขาทำงานเยอะ ทำงานหนัก แล้วก็บางครั้งก็เหมือนกับ เหมือนจะไม่สนใจเรา เหมือนจะเพิกเฉยละเลยเราไปบ้างอะนะคะ ในบางโอกาสทำให้คุณก็อาจจะรู้สึกว่า อืม มีความไม่มั่นคง ไม่แน่นอนกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู Crystal Card กันนะว่าไพ่อยากจะให้อะไรกับคุณนะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นพลังงานลักษณะ อ่า คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มก่อนละกันว่า แล้วมีจุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้คุณสองคนน่ะดำเนินความสัมพันธ์นี้นะคะ ไปด้วยกันจนถึงจุดที่ตกลงแต่งงานกันนะคะ โอ้ มีไพ่แปดถ้วย มีเรื่องของการเดินทางด้วยนะ มีไพ่ของ อัศวินถือไม้เท้า ต้องบอกว่ามีใครบางคนที่มีการเดินทาง อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า แล้วก็รวมถึงเดินออกจากความสัมพันธ์อะไรบางอย่างไป แล้วไปเริ่มต้นใหม่อะค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อ connect กันจากในเรื่องของการงานนะ ทำให้มันมีจุดเปลี่ยนหรือวางแผนทางการงานร่วมกัน ทำงานที่เกี่ยวเนื่องมีความสัมพันธ์กันแบบนี้ก็ได้นะคะ ทำให้มันมีความแบบเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะ จนไปถึงการ congratulation ในเรื่องของการแต่งงานแบบนี้นะ มาดูพลังงานจาก Crystal Card กันนะคะ ว่าได้อะไรบ้างเอ่ย โอ้ Creation นะ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของพลังงานความสร้างสรรค์นะ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ Meditation อืม การที่คุณแบบมีสมาธิ การที่คุณแบบมีจิตที่แน่วแน่มุ่งมั่น มีความแบบรู้สึกว่า เอ่อ เรียกว่าอยู่กับตัวเองมีความสงบ มีสมาธิต่างๆนะคะ มันจะทำให้คุณเห็นอะไรที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ อืม ในไพ่เขียนว่า to see more clearly close your eye นะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับ ถ้าคุณลอง ลองที่จะตั้ง ตั้งสติมีสมาธิกับอะไรบางอย่าง แล้วคุณจะมองเห็นว่าจริงๆแล้วคุณควรที่จะต้องเลือกเดินหรือแบบมีไกด์ไลน์ตัวเองไปในทิศทางไหนค่ะ ในเรื่องราวของความรักกันนะคะ แล้วก็คุณสามารถ create มันได้เต็มที่เลย มีไพ่ creation ขึ้นมา คุณสามารถที่จะแบบปรับเปลี่ยนทำให้มันเป็นในสิ่งที่คุณต้องการได้เลยนะ อืม แต่คุณก็คือต้องมีสติแล้วก็มองคนที่เข้ามานะ ว่าเขามาด้วยวัตถุประสงค์อะไร คนนี้เข้ามายังไงนะ ก็คือต้องมองให้ดีนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาให้คุณเลือกมันก็ไม่อาจจะไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ คนเนี้ยค่ะ คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยอ่ะ เขาก็จะอยู่ในหนึ่งในนั้นแหละ แต่คุณต้องใช้แบบความแน่วแน่นะคะ ใช้จิตวิญญาณของคุณน่ะ ตั้งใจเลือกให้ดีนะคะ มาดูพลังงานเพิ่มเติมนะ ใบนี้นะคะ Destiny โอ้ เรื่องของพรหมลิขิตเมื่อกี้เพิ่งพูดเลยว่าเรื่องของ Instinct นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรียกว่า ทำตามสัญชาตญาณของตัวเองค่ะ ทุกคนคือในเรื่องของพรหมลิขิตเนาะคือ follow your instinct เลย ก็เหมือนกับมันจะทำให้คุณแบบได้แบบไปเจอทางที่ใช่สำหรับคุณน่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะ ทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วก็ create มันให้เต็มที่เลย คือมองให้ชัด มองให้เคลียร์นะคะ แล้วก็มั่นใจก็พุ่งเป้าไปเลยนะ บอกแบบนี้นะ พลังงานสำหรับกองนี้ค่อนข้างที่จะแบบน่ารักนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์อยู่พอสมควรนะ อ่า ลักษณะของคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วย เขาก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วก็พลังงานที่ไพ่อยากให้คุณรับไปอะ คือการที่คุณทำตามสัญชาตญาณของตัวเองแบบเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนาะ อืม แล้วก็มันจะเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ สำหรับกองที่สามก็เป็นประมาณนี้นะ วันนี้นะมนก็อ่าอยากจะฝากช่อง Memindmont tarot channel นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ ฝากด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อจากนี้ค่ะ ก็จะมีคลิปดูดวงนะคะ ความรักเป็นรายปักษ์หรือรายเดือนนะคะ ให้เพื่อนๆสามารถไปโหวตกันได้เลยในโพลนะคะ ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้เนาะ ก็สามารถไปเลือกได้นะคะ ว่าจะแบบให้เป็นการดูเป็นแบบราศีนะ หรือว่าเป็นการดูแบบวันอะไรแบบนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Memindmont tarot channel ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ